จะเกิดอะไรขึ้นถ้า หมอปลา คุณน้ำฟ้า ถอยห่างจากลุงพล ป้าแตน การตักเตือน แบบมิตรแท้ ในรูปแบบตำหนิบ้าง อบรมบ้าง ผิดมากหรือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เกี่ยวกับกระแสแตกร้าวระหว่างลุงพลป้าแตนกับคุณอุ๊บวิริยะนะคะ อาจะไม่ขอพูดถึงจุดเริ่มต้นของกระแสในครั้งนี้นะคะ แต่อยากจะฝากข้อคิด ไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตน หรือคนอื่นๆก็นำไปใช้เตือนสติตัวเองได้นะคะ เมื่อเหตุมันเกิดจากเราแล้ว ถึงจะผิดหรือไม่ผิดสิ่งต่อไปนี้นำไปใช้ได้นะคะ ก็คือการขอโทษ ก็ควรทำนะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ผิด ไม่ขอโทษนะคะ คือมันทำได้นะคะ เพราะมันไม่ได้เสียหายแต่ประการใด ถ้าหากคิดถึงว่า เป็นการถนอมน้ำใจกัน ก็ควรที่จะทำนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันฝืนจิตใจเราบ้าง ทำได้ก็ทำนะคะ ต่อไปก็คือ รู้จักถอย หรือรู้จักหยุดเรื่องมันก็ไม่ลาม เรื่องมันก็ไม่ยืดยาวนะคะ ต่อไปก็คือเราสนิทสนมกับคนนั้นๆมากเพียงใด เราก็ยิ่งมีความเกรงใจมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะในรูปแบบเพื่อน ไม่ว่าไม่ว่าจะรูปแบบญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายก็คือ อภัยทาน และความอ่อนน้อมถ่อมตน อภัยทานเป็นทานอันสูงสุด ทำได้ก็ทำ นะคะ ก็คือ มันเป็นอะไรที่เราให้ได้อยู่แล้วแหละ นะคะ ถึงแม้ว่าจะฝืนใจ แต่มันมันทำได้นะคะ ป้านิดก็เคยเป็น เสร็จแล้ว ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอ่อนโยน จะ ชนะใจคนอื่นได้ ครองตน ครองคน ครองงาน นั่นก็หมายถึงว่าการครองตนก็คือการ รักษาตนเองนี่แหละ นะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้มีหน้าที่การงานทำ ครองคนก็คือเอาจิตใจ ของตัวเองไปใส่จิตใจผู้อื่น ครองงานก็คือ มีงาน แล้วก็รักษาไว้ ครองตนครอง คนครองงาน ก็ทำให้เรา มีชีวิตที่ราบรื่น นะคะ กระแส ลุงพล เริ่มมาจากความสงสาร ความเห็นใจ จนมีกระแส ดัง ในช่วงนั้นนะคะ ได้รับความเมตตาจากผู้คนมากมาย และ ตอกย้ำ ความเห็นอกเห็นใจในครั้งนั้น เพิ่มน้ำหนักมากขึ้น เมื่อหมอปลา ยื่นมือเข้ามา จูงแขนลุงพล ออกจากวัด ในวันที่ ลุงพลไม่เหลือใครเลย เพราะไม่ว่าจะเดินไปไหน จะหยิบจับอะไร จะช่วยงานใด ชาวกกอก พากันเดินหนี ต่างก็แสดงความรังเกียจ หมอปลา ต้องจูงแขนลุงพลออกจากวัด ยื่นมือเข้าไปช่วย การัน การันตีว่าลุง บริสุทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้น ทำให้กระแสความเชื่อถือ ตามมา ลุงพล มีงานเข้ามามากมายอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่ง ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ตามติดชีวิตลุงพล จนทุกวันนี้ ที่มาของงานต่างๆ คุณอุ๊บ วิริยะเป็นอีกคนหนึ่งที่คอยป้อนงาน ให้ลุงพล แต่ทุกวันนี้ กลายเป็นกระแส แตกแยก จริงๆแล้ว ลุงพลป้าแตน ไม่จำเป็นจะต้อง เลือกข้างไอซ์หรือ เลือกข้างคุณอุ๊บนะคะ เพราะมันจะยิ่งทำให้ ตอกย้ำความร้าวฉานยิ่งขึ้นนะคะเพราะในความที่ มีวุฒิภาวะ ควรที่จะคิดได้ ควรที่จะหาวิธี แก้ปัญหา มากกว่าการเพิ่มปัญหานะคะ เมื่อปัญหาเกิดระหว่างสองฝ่าย ก็ควรที่จะ มีหนทางพูดคุยเพื่อสมานรอยร้าว ย้ำ โดยเฉพาะ หมอปลา คุณน้ำฟ้า นะคะ ถ้าหากว่า หมอปลา และคุณน้ำฟ้า ถอย ไปยืน ดูห่างๆแบบห่วงๆแต่ ไม่เตือนอีกต่อไป แล้วอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นและตามมาในบางครั้งเจตนาที่ดีจากกัลยาณมิตร ก็มาในรูปแบบ การว่ากล่าวตักเตือนบ้าง นะคะ ย้ำว่า ในรูปแบบ มิตรแท้ นะคะ ก็มาในรูปแบบนี้ คือมีการตำหนิติเตียนมีการว่ากล่าวบ้าง ก็เป็นได้ นะคะ เข้าใจว่า หมอปลากับคุณน้ำฟ้าจริงใจ นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ลุง กับป้า ควรทำในเวลานี้ก็คือประสานรอยร้าว นะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้องไอซ์ไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊บหมอปลา คุณน้ำฟ้า นะคะ ก็ควรที่จะ ทำ ส่วน ทำแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ แต่ป้านิดเชื่อและมั่นใจ หมอปลากับคุณน้ำฟ้า รักและหวังดีต่อลุงพล จริงๆนะคะ อย่าเพียงแต่คิดว่า ถ้าไม่มีงาน เราก็กลับไปกรีดยางกลับไปขายไก่ย่างเหมือนเดิม เข้าใจค่ะ แต่ ให้ลองคิดนะคะว่าการที่เราจะรักษา การที่เราจะถนอมน้ำใจ ผู้ที่ เคยหยิบยื่นให้เรา จะดีกว่าไหม นะคะ ลองลอง ลองนำไปคิดนะคะ อ่า อย่าลืมว่า จิ้งจกทัก เราก็ยัง ยังหยุดยังฟังเสียงจิ้งจกนะคะแต่อันนี้ถ้า เป็น คนทัก ก็ควรที่จะ หยุดฟังและพิจารณาบ้าง สำหรับคลิปนี้ สามารถที่จะนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันของคนทุกคนได้ นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม และ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ป้านิดด้วย สวัสดีค่ะ